สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่าน วันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์ที่ 17 ธันวาคมปี 2023 เราไปดูผลฟุตบอลเมื่อคืนที่ผ่านมากันเลยดีกว่านะครับว่าเมื่อคืนผลแต่ละคู่ออกมาเป็นยังไงกันบ้างนะครับ โดยเราเริ่มกันที่ผลฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษกันก่อนเลยดีกว่านะครับ เมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่ 17 แมนเชสเตอร์ซิตี้เปิดบ้านเสมอกับคริสตัลพาเลซไป 2-2 เชลซีเอาชนะเชฟฟิลด์ยูไนเต็ด 2-0 นิวคาสเซิลเอาชนะฟูแล่ม 3-0 ส่วนคู่บอร์นมัธกับลูตันทาวน์ก็แข่งขันกันไม่จบนะครับ เพราะว่านักเตะของลูตันทาวน์ได้หมดสติวูบลงในสนาม ก็เลยทำให้เกมนี้ได้หยุดการแข่งขันกันออกไปนะครับ ส่วนคู่สุดท้ายของค่ำคืนที่ผ่านมาเบอร์ลี่ก็เปิดบ้านแพ้กับเอเวอร์ตันไป0-2 ก็ทำให้ตารางคะแนนตอนนี้นะครับที่ 1 ก็เป็นลิเวอร์พูลมีอยู่ 37 คะแนน ที่ 2 เป็นอาร์เซนอลมีอยู่ 36 คะแนน ที่ 3 เป็นแอสตันวิลล่ามีอยู่ 35 คะแนน ที่ 4 เป็นแมนเชสเตอร์ซิตี้มีอยู่ 34 คะแนน ที่ 5 เป็นท็อตแนมฮอตสเปอร์มีอยู่ 33 คะแนน ที่ 6 เป็นนิวคาสเซิลมีอยู่ 29 คะแนน ที่ 7 เป็นแมนยูไนเต็ดมีอยู่ 27 คะแนน ที่ 8 เป็นไบรตันมีอยู่ 26 คะแนน ที่ 9 เป็นเวสต์แฮมมีอยู่ 24 คะแนน และที่ 10 เป็นเชลซีก็มีอยู่ 22 คะแนน ส่วนโซนท้ายตารางตอนนี้ที่ 18 เป็นลูตันทาวน์มีอยู่ 9 คะแนน ที่ 19 เป็นเบอร์ลี่มีอยู่ 8 คะแนน และที่ 20 เป็นเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดก็มีอยู่ 8 คะแนน ผลฟุตบอลลาลิกาสเปนเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่ 17 เซลตาบิโกเอาชนะกรานาดาไป 1-0 แอตเลติกบิลเบาเอาชนะแอตเลติโกมาดริด 2-0 เซบีย่าแพ้กับเกตาเฟ่ 0-3 และบาเลนเซียก็เสมอกับบาร์เซโลนาไป 1-1 ส่วนตารางคะแนนตอนนี้ที่ 1 เป็นคิโรนามีอยู่ 41 คะแนน ที่ 2 เป็นเรอัลมาดริดมีอยู่ 39 คะแนน ที่ 3 เป็นบาร์ซ่ามีอยู่ 35 คะแนน ที่ 4 เป็นแอตเลติโกมาดริดมีอยู่ 34 คะแนน ที่ 5 เป็นแอตเลติกบิลเบามีอยู่ 32 คะแนน และที่ 6 เป็นเรอัลโซเซดัดก็มีอยู่ 29 คะแนน ส่วนโซนท้ายตารางตอนนี้ที่ 18 เป็นคาร์ดิฟมีอยู่ 13 คะแนน ที่ 19 เป็นกรานาดามีอยู่ 8 คะแนน และที่ 20 เป็นอัลเมเรียก็มีอยู่ 4 คะแนน ผลฟุตบอลกาโชเซเรียอาอิตาลีเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่ 16 เลเช่เอาชนะโฟซิโนเน่ 2-1 นาโปลีเอาชนะกายาลี 2-1 และโตริโนก็เอาชนะเอมโปลีไป 1-0 ส่วนตารางคะแนนตอนนี้ที่ 1 เป็นอินเตอร์มิลานมีอยู่ 38 คะแนน ที่ 2 เป็นยูเวนตุสมีอยู่ 37 คะแนน ที่ 3 เป็นเอซีมิลานมีอยู่ 29 คะแนน ที่ 4 เป็นนาโปลีมีอยู่ 27 คะแนน ที่ 5 เป็นโรม่ามีอยู่ 25 คะแนน และที่ 6 เป็นโบโลญญาก็มีอยู่ 25 คะแนน ส่วนโซนท้ายตารางตอนนี้ที่ 18 เป็นเอมโปลีมีอยู่ 12 คะแนน ที่ 19 เป็นเวโรนามีอยู่ 11 คะแนน และที่ 20 เป็นซาแลนิตาน่าก็มีอยู่ 8 คะแนน ผลฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมนีเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่ 15 เอาบวกเสมอกับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ไป 1-1 ดาร์มสตัดแพ้กับโวกบวก 0-1 โบคุมเอาชนะยูเนียนเบอร์ลิน 3-0 ไมนซ์ 05 แพ้กับไฮเดนไฮม์ 0-1 และอาร์บีไลป์ซิกก็เอาชนะฮอฟเฟนไฮม์ไป 3-1 ส่วนตารางคะแนนตอนนี้ที่ 1 เป็นไบเออร์เลเวอร์คูเซนมี 36 คะแนน ที่ 2 เป็นไบเยิร์นมิวนิกมี 32 คะแนน ที่ 3 เป็นอาร์บีไลป์ซิกมี 32 คะแนน ที่ 4 เป็นสตุตการ์ดมี 31 คะแนน ที่ 5 เป็นโบรุสเซียดอร์ทมุนด์มี 26 คะแนน และที่ 6 เป็นฮอฟเฟนไฮม์ก็มีอยู่ 23 คะแนน ส่วนโซนท้ายตารางตอนนี้ที่ 16 เป็นยูนิโอนเบอร์ลินมีอยู่ 10 คะแนน ที่ 17 เป็นไมน์05มีอยู่ 9 คะแนน และที่ 18 เป็นดัมสตัดก็มีอยู่ 9 คะแนน ผลฟุตบอลลีกเอิงฝรั่งเศสเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่ 16 เรออาร์มเอาชนะนิสไป 3-1 และลองก็เอาชนะแลงไป 2-0 ส่วนตารางคะแนนตอนนี้ที่ 1 เป็นปารีสแซงต์แชร์กแมงมีอยู่ 36 คะแนน ที่ 2 เป็นนิสมีอยู่ 32 คะแนน ที่ 3 เป็นโมนาโกมีอยู่ 30 คะแนน ที่ 4 เป็นลิวมีอยู่ 27 คะแนน และที่ 5 เป็นลองก็มีอยู่ 26 คะแนน ส่วนโซนท้ายตารางตอนนี้ที่ 16 เป็นโอลิมปิกลียงมีอยู่ 13 คะแนน ที่ 17 เป็นลอริยองมีอยู่ 12 คะแนน และที่ 18 เป็นแกงมงฟุตก็มีอยู่ 11 คะแนน ผลฟุตบอลเอเรดิวิซีลีกของฮอลแลนด์เมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่ 16 อูเทคเสมอกับ RKC วันไว้ 1-1 เอ็กซ์ซิเออร์เสมอกับโกเฮดอีเกิล 1-1 และฮีลาวินก็แพ้กับวอเลนดัมไป 1-2 ส่วนตารางคะแนนตอนนี้ที่ 1 เป็น PSV เอลเฟนมีอยู่ 45 คะแนน ที่ 2 เป็นฟีนูดมีอยู่ 35 คะแนน ที่ 3 เป็นอาซัดอักมากมีอยู่ 33 คะแนน ที่ 4 เป็นทเวนเต้มีอยู่ 33 คะแนน และที่ 5 เป็นอาแจ็คอัมสเตอร์ดัมก็มีอยู่ 24 คะแนน ส่วนโซนท้ายตารางตอนนี้ที่ 16 เป็นอันเมเล่มีอยู่ 13 คะแนน ที่ 17 เป็นวิทเทดมี 11 คะแนน และที่ 18 เป็นโวเลนดัมก็มีอยู่ 11 คะแนน ผลฟุตบอลสกอตติชพรีเมียร์ชิพเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่ 18 เซลติกแพ้กับฮาร์ตไป 0-2 ลิวิสตันเสมอกับคิวมานอก 0-0 รอสเคาน์ตี้แพ้กับดันดี FC 0-1 เซนเมเรนเสมอกับมาเทเวล 0-0 และเซนจอสโตนก็เอาชนะฮิเบเนียนไป 1-0 ส่วนตารางคะแนนตอนนี้ที่ 1 เป็นเซลติกมีอยู่ 42 คะแนน ที่ 2 เป็นเรนเจอร์มีอยู่ 37 คะแนน ที่ 3 เป็นฮาร์ตมีอยู่ 26 คะแนน ที่ 4 เป็นเซนเมเรนมีอยู่ 26 คะแนน และที่ 5 เป็นคิวมานอกก็มีอยู่ 24 คะแนน ส่วนโซนท้ายตารางตอนนี้ที่ 10 เป็นอาเบอร์ดินมีอยู่ 16 คะแนน ที่ 11 เป็นมาเทเวลมีอยู่ 16 คะแนน และที่ 12 เป็นลิวิสตันก็มีอยู่ 11 คะแนน ผลฟุตบอลซาอุดิโปรเฟชชั่นแนลลีกเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่ 17 อัลริยาดแพ้กับอัลคาริสไป 0-1 และอัลอิติฟากก็แพ้กับอัลทาวอนไป 0-2 ส่วนตารางคะแนนตอนนี้ที่ 1 เป็นอัลฮีลานมีอยู่ 47 คะแนน ที่ 2 เป็นอัลนาเซอร์มีอยู่ 37 คะแนน ที่ 3 เป็นอัลอาลีมีอยู่ 34 คะแนน และที่ 4 เป็นอัลทาวอนก็มีอยู่ 34 คะแนน ส่วนโซนท้ายตารางตอนนี้ที่ 16 เป็นอับฮามีอยู่ 14 คะแนน ที่ 17 เป็นอัลราเอสมีอยู่ 13 คะแนน และที่ 18 เป็นอัลฮาเซมก็มีอยู่ 12 คะแนนนะครับ เราไปดูผลฟุตบอลไทยลีก 1 กันบ้างนะครับ เมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่ 14 ขอนแก่นยูไนเต็ดเสมอกับ BG ปทุมยูไนเต็ดไป 1-1 เมืองทองยูไนเต็ดเสมอกับราชบุรี FC 1-1 อุทัยธานี FC เสมอกับลำพูนวอริเออร์ 2-2 และนครปฐมยูไนเต็ดก็แพ้กับเชียงรายยูไนเต็ดไป 1-2 ส่วนตารางคะแนนตอนนี้ที่ 1 เป็นทรูแบงคอกยูไนเต็ดมีอยู่ 29 คะแนน ที่ 2 เป็น BG ปทุมยูไนเต็ดมีอยู่ 28 คะแนน ที่ 3 เป็นการท่าเรือ FC มีอยู่ 23 คะแนน ที่ 4 เป็นบุรีรัมย์ยูไนเต็ดมีอยู่ 21 คะแนน ที่ 5 เป็นเชียงรายยูไนเต็ดมีอยู่ 19 คะแนน และที่ 6 เป็นเมืองทองยูไนเต็ดก็มีอยู่ 18 คะแนน ส่วนโซนท้ายตารางตอนนี้ที่ 14 เป็นขอนแก่นยูไนเต็ดมี 13 คะแนน ที่ 15 เป็นชลบุรี FC มีอยู่ 10 คะแนน และที่ 16 เป็น PT ประจวบ FC ก็มีอยู่ 9 คะแนน ผลฟุตบอลไทยลีก 2 เมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่ 16 ระยอง FC เอาชนะชัยนาทฮอร์นบิลไป 4-0 นครศรียูไนเต็ดเอาชนะอยุธยายูไนเต็ด 5-2 คัสตอมยูไนเต็ดเอาชนะกาญจนบุรี FC 2-0 และนครราชสีมามาสด้า FC เอาชนะสุพรรณบุรี FC ไป 3-0 ส่วนตารางคะแนนตอนนี้ที่ 1 เป็นหนองบัวพิชยา FC มีอยู่ 34 คะแนน ที่ 2 เป็นนครศรียูไนเต็ดมีอยู่ 33 คะแนน ที่ 3 เป็นนครราชสีมามาสด้า FC มีอยู่ 31 คะแนน ที่ 4 เป็นเชียงใหม่ FC มีอยู่ 30 คะแนน ที่ 5 เป็นระยอง FC มีอยู่ 30 คะแนน และที่ 6 เป็นอยุธยายูไนเต็ดก็มีอยู่ 24 คะแนน ส่วนโซนท้ายตารางตอนนี้ที่ 16 เป็นชัยนาทฮอร์นบิลมีอยู่ 12 คะแนน ที่ 17 เป็นคัสตอมยูไนเต็ดมีอยู่ 10 คะแนน และที่ 18 เป็นกระบี่ FC ก็มีอยู่ 7 คะแนนนะครับ เราไปดูผลฟุตบอลเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษกันบ้างนะครับ เมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่ 22 อิปสวิชทาวน์เสมอกับนอริชไป 2-2 สวอนซีแพ้กับมิดเดิลสโบร 1-2 เพรสตันแพ้กับวัตฟอร์ด 1-5 ลีดยูไนเต็ดเสมอกับโคเวนทรี 1-1 บริสตอลซิตี้เอาชนะซันเดอร์แลนด์ 1-0 เชฟฟิลด์เวนส์เดย์เอาชนะควีนส์ปาร์คเรนเจอร์ 2-1 มิลวอลเสมอกับฮัดเดอร์ฟิลด์ 1-1 เซาท์แฮมป์ตันเอาชนะแบล็กเบิร์นโรเวอร์ 4-0 ฮัลซิตี้เอาชนะคาร์ดิฟ 3-0 และพลีมัธก็เอาชนะลอตเทอร์แฮมไป 3-2 ส่วนตารางคะแนนตอนนี้ที่ 1 เป็นเลสเตอร์ซิตี้มีอยู่ 52 คะแนน ที่ 2 เป็นอิปสวิชมีอยู่ 52 คะแนน ที่ 3 เป็นลีดยูไนเต็ดมีอยู่ 42 คะแนน ที่ 4 เป็นเซาท์แฮมป์ตันมีอยู่ 42 คะแนน ที่ 5 เป็นฮัลซิตี้มีอยู่ 36 คะแนน และที่ 6 เป็นเวสต์บรอมวิชอัลเบียนก็มีอยู่ 35 คะแนน ส่วนโซนท้ายตารางตอนนี้ที่ 22 เป็นควีนส์ปาร์คเรนเจอร์มีอยู่ 20 คะแนน ที่ 23 เป็นเชฟฟิลด์เวนส์เดย์มีอยู่ 16 คะแนน และที่ 24 เป็นรอตเธอร์แฮมก็มีอยู่ 13 คะแนน ผลฟุตบอลเซเรียบีอิตาลีเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่ 17 เฟอร์รานพิซาโลเอาชนะเครโมเนเซ่ไป 1-0 เบรชชาเอาชนะโคโม 2-0 เวเนเซียแพ้กับซุติโลอันโต 2-3 เรจิน่าแพ้กับซัมโดเรีย 1-2 โมเดนาเสมอกับซิตาเดล่า 1-1 โคเซนซาเสมอกับปาม่า 0-0 อัสโครีเอาชนะคาตันซาโล 1-0 และปาเลโมก็เอาชนะปิซ่าไป 3-2 ส่วนตารางคะแนนตอนนี้ที่ 1 เป็นปาม่ามีอยู่ 35 คะแนน ที่ 2 เป็นเวเนเซียมีอยู่ 33 คะแนน ที่ 3 เป็นโคโมมีอยู่ 31 คะแนน และที่ 4 เป็นคาตันซาโลก็มีอยู่ 30 คะแนน ส่วนโซนท้ายตารางตอนนี้ที่ 18 เป็นเลโก้มีอยู่ 16 คะแนน ที่ 19 เป็นแตนาน่ามีอยู่ 14 คะแนน และที่ 20 เป็นเฟอร์รันพิซาโลก็มีอยู่ 10 คะแนน ผลฟุตบอลบุนเดสลีกา2ของเยอรมนีเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่ 16 มาได้บวกแพ้กับฟอร์ทูน่าดุสเซลดอร์ฟไป 2-3 แฮร์ธ่าเบอร์ลินเสมอกับออสนาบลุก 0-0 เนิร์นแบร์กแพ้กับฮัมบูร์ก 0-2 และโฮลสไตน์คีนก็เอาชนะฮันโนเวอร์ไป 3-0 ส่วนตารางคะแนนตอนนี้ที่ 1 เป็นโฮลสไตน์คีนมีอยู่ 35 คะแนน ที่ 2 เป็นซังเปาลีมีอยู่ 32 คะแนน ที่ 3 เป็นฮัมบูร์กมีอยู่ 31 คะแนน และที่ 4 เป็นฟอร์ทูน่าดุสเซลดอร์ฟก็มีอยู่ 30 คะแนน ส่วนโซนท้ายตารางตอนนี้ที่ 16 เป็นรอสต็อกมีอยู่ 17 คะแนน ที่ 17 เป็นไอน์ทรัคเบราน์ชไวมีอยู่ 11 คะแนน และที่ 18 เป็นออสนาบลุกก็มีอยู่ 9 คะแนน และผลฟุตบอลเซกุนดาลิกาสเปนเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่ 20 เอลเดนเซ่เสมอกับราซิ่งซันตาเดไป 3-3 อันดอร่าเสมอกับเอสปันยอล 1-1 กาตาเคนาแพ้กับปูกอส 0-3 สปอร์ติ้งคีคอนเสมอกับเลกาเนส 1-1 และมิลันเดสก็เอาชนะอันบาเซเต้ไป 2-0 ส่วนตารางคะแนนตอนนี้ที่ 1 เป็นเลกาเนสมีอยู่ 38 คะแนน ที่ 2 เป็นเลอันบายาโดลิดมีอยู่ 35 คะแนน ที่ 3 เป็นสปอร์ติ้งคีคอนมีอยู่ 34 คะแนน และที่ 4 เป็นเอสปันยอลก็มีอยู่ 33 คะแนน ส่วนโซนท้ายตารางตอนนี้ที่ 20 เป็นกาตาเคนามี 15 คะแนน ที่ 21 เป็นอมอริเปต้ามี 14 คะแนน และที่ 22 เป็นอันกอนกอนก็มี 14 คะแนนนะครับ และนี่ก็คือผลฟุตบอลที่น่าสนใจเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ สวัสดีครับ